สวัสดีค่ะหยีโบวี่คิ้มนะคะ วันนี้หยีจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะโบวี่คิ้มเซ็ตมาตรฐานของเรานะคะ ว่าน้องมีกี่ตัวแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ ครีมกลางวันนะคะ เป็น Day 1ของเราค่ะ เป็นสมุนไพรเวียดนาม ชื่อเวียดนามใช่ไหมคะ แต่จริงๆ น้องเป็นวิตามินอ e เข้มข้นค่ะ สกัดจากไข่มุกนะคะ ถามว่าน้องมีสรรพคุณยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราสุขภาพดีขึ้นค่ะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ นอกจากช่วยต้านอนุมูลอิสระเรื่องอะไรบ้าง เรื่องริ้วรอยค่ะ อันดับแรกเลย แล้วต่อไปนะคะ น้องก็จะช่วยเรื่องจุดด่างดำนะคะ ที่เป็นแผลหรือว่าเป็นรอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะ น้องจะสามารถช่วยได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ทิ้งเอาไว้นานเนาะต่อไปก็จะเป็น Day 2ค่ะ Day 2จะเป็นกันแดดของหยีเนี่ยจะเอาเป็นกันแดดใยไหมมานะคะ แต่ปกติโบวี่คิ้มของเราเนี่ยจะมีกันแดด 2 ตัวค่ะ ก็คือกันแดดใยไหมแล้วก็กันแดดหน้าเงานะคะ กันแดดใยไหมตัวนี้ดียังไงนะคะ เป็นเนื้อพุดดิ้งค่ะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เข้ากับได้ทุกสภาพผิว น้องเด็ดมากกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ที่สำคัญน้องมีผสมรองพื้นนะคะ พอทาเกลี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยน่าจะ bright ขึ้น1ระดับทันทีเลยค่ะ น้อง SPF 50 บวกบวกบวกด้วยนะคะ ทุกคนใช้แล้วติดใจแน่นอนเลยค่ะ หน้าไม่วอกไม่ลอยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคู่กลางคืนค่ะ นี่เลยคู่กลางคืนของโบวี่คิ้มจะประกอบด้วย ตัวแรกนะคะในหนึ่งก็คือครีมแตงกวาเหมือนกันค่ะ ชื่อครีมแตงกวาแต่จริงๆน้องเป็น arbutin เข้มข้น arbutin เข้มข้นก็คือ whitening ที่ดีนั่นแหละนั่นแหละค่ะ <laughs> น้องก็คือ whitening นะคะ น้องช่วยเข้าไปปรับเซลล์ผิวให้เม็ดสีเมลานินของเราสีสว่างเท่ากันนะคะ ก็คือคนที่เป็นกระน้ำนมหรือหน้าเป็นด่างนะคะ จากถูกแดดก็ดีหรือแพ้ครีมก็ดีน้องเนี่ยจะเข้าไปช่วยปรับเม็ดสีของเราเนี่ยให้สว่างขาวเท่ากันนะคะ แล้วนี่ night 2ของเราค่ะ ตัวนี้เด็ดเรื่องสิวมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวอักเสบสิวหัวช้างสิวนู่นสิวนี่ไม่หายสักทีนะคะ เป็นซ้ำซ้อนเป็นแล้วเป็นอีกนะคะหยีแนะนำให้ใช้ครีมขมิ้นไพลสดตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรพัฒนาของโบวี่คิ้มแล้วนะคะ ทุกคนใช้ดีมาก คือจะบอกว่าสิวอะค่ะ จากคนที่ เป็นฮอร์โมนคนท้องอย่างเงี้ยค่ะ หยีใช้ตัวนี้เนาะเน้นลงไปเลยนะคะ มันจะสุกเร็ว แล้วพอหยีบีบอะค่ะ แล้วก็ทาโบกเข้าไปเนี่ย ก็คือจะแห้งเร็วมากเลยนะคะ ใครที่ ลองเบื่อแล้วใช้สิวตัวไหนก็ไม่หาย มาลองเปิดใจลองใช้โบวี่คิ้มกันนะคะ นี่4กล่องนี้นะคะ ราคา 830 บาท แต่ถ้าซื้อครบเซตนะคะ ให้พิเศษไปเลยค่ะ แค่ 750 บาทนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเลือกว่า อยากจะใช้แค่กลางวันหรือกลางคืน หรือว่าอยากจะแก้ปัญหาในจุดไหนนะคะ ก็สามารถทักแชทมาได้มาปรึกษาหยีก่อนได้เลยนะว่าควรพี่คะถ้าหนูจะใช้แค่ whitening อย่างเดียวได้ไหมเพราะหนูไม่มีปัญหาสิวเลย ทักมาเลยค่ะหยีพร้อมแนะนำนะ แล้วก็จะติดตามผลของทุกคนด้วยนะคะ จะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเนาะเหมือนกับการซื้อครีมไปแล้วแล้วอุ้ยถูกทิ้งไปเลย ไม่รู้ว่าแม่ขาวเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วคนที่อยากจะมีรายได้เสริมหยีแนะนำเลยนะคะ มาเป็นแม่ค้าโบวี่คิ้มแบบหยีลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามนะคะ rate ดีงามมากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญทีมของหยีนะคะ เป็นทีมที่ดี มีการ support นะคะไม่มีการทิ้งกันเนาะช่วยแชร์ช่วยขาย แล้วก็มีการให้ความรู้เทคนิคการขายดีๆนะคะ พร้อมที่จะให้กับคนที่อยากลองสร้างอาชีพเสริมนะคะ ใครที่สนใจก็ลองทักแชทมาสอบถามได้นะจ๊ะ